ศรีสุวรรณยันไม่ได้ตบทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวคาดเหยียบตอ ศรีสุวรรณมาตามนัดยันไม่ตบทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวยิ้มสู้ยอมรับหนักใจแต่ไม่เครียดเชื่อสาเหตุเกิดจากการเดินสายร้องหน่วยงานและบุคคลจนเดินเหยียบตอและตาปลาขนาดใหญ่มั่นใจเอกสารคำให้การสิบหกหน้ายืนยันความบริสุทธิ์และไม่มีเส้นทางเงินมาถึงตัวเองเผยยังไม่คิดฟ้องกลับใครขอผ่านพ้นวิกฤตเรื่องตัวเองก่อน นายศรีสุวรรณจรรยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินที่ตกเป็นผู้ต้องหาในขบวนการเรียกรับทรัพย์จากอธิบดีกรมการข้าวเดินทางนำเอกสารคำให้การยืนยันความบริสุทธิ์จำนวน สิบหก หน้ายื่นต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือบกปปปหลังจากวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทนายความของนายศรีสุวรรณได้ติดต่อแจ้งขอเลื่อน นายศรีสุวรรณเดินทางเข้ามาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มก่อนให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนวันนี้มาตามนัดเพราะพนักงานสอบสวนได้มีการนัดตนมารายงานตัวทุกเดือนวันนี้ตนนำเอกสารคำให้การมายื่นเพิ่มเติมและยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาโดยเนื้อหาในเอกสารทั้ง สิบหก หน้าได้อธิบายที่มาที่ไปของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้พนักงานสอบสวนได้เข้าใจและที่ผ่านมาไม่มีใครติดต่อตนได้เพราะตนไม่มีโทรศัพท์หลังจากทางพนักงานสอบสวนได้มีการยึดไว้เพื่อตรวจสอบข้อมูลตั้งแต่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมา นายศรีสุวรรณยังระบุว่าตอนนี้สบายดีและยังมีกำลังใจเต็มร้อยส่วนที่สังคมสงสัยว่าคนนั้นทำอาชีพอะไรทำไมมีทรัพย์สินมากมายนายศรีสุวรรณบอกว่าตนมีหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ต่อสู้กับนักการเมืองมามากกว่าสิบปีตนฟ้องคดีไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คดีซึ่งมีผลงานและคดีใหญ่ๆหลายคดีทั้งรถเมล์ควันดำจนล่าสุดคือเรื่องคอนโดแอสตันอโศกซึ่งทรัพย์สินที่ได้มาเป็นสินน้ำใจจากชาวบ้านส่วนงาช้างที่เห็นตนซื้อเอามาจากบ้านถวายจังหวัดเชียงใหม่งาเป็นไม้แกะสลักส่วนครุฑก็ได้มาจากธนาคารเก่าที่มีการขายโละออกไม่ได้มา หากการเรียกรับเงินทั้งนี้ตนยืนหยัดที่จะสู้ต่อ ส่วนที่ในคดีนี้ตกเป็นเป้าใหญ่และเป็นเป้าหลักของเรื่องนี้นายศรีสุวรรณบอกว่าไม่อยากพูดถึงความเชื่อมโยงใครไม่ว่าจะเป็นนายจังหวัดจานและนายออ่างหลังจากเกิดเรื่องขึ้นก็ไม่ได้มีการติดต่อกันเลย แต่เมื่อตนถูกกล่าวหาก็ต้องหาพยานหลักฐานมาให้ได้เยอะที่สุดในวันนี้ตนมีความมั่นใจค่อนข้างสูงในทางคดีและยืนยันไม่มีเงินจากบัญชีม้าและเส้นทางการเงินที่ผิดกฎหมายมาถึงตนส่วนภรรยาเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย สำหรับกรณีเงินที่ถูกนำมาแขวนหน้าบ้านนายศรีสุวรรณระบุว่าเป็นความพิรุธและเชื่อว่าเป็นเกมการเมืองที่ตนได้รับเรื่องร้องทุกข์มานานและไปเหยียบตอขอนาดใหญ่ถ้าหากตนทำผิดจริงคงไม่รับฟ้องร้องคดีได้นานจนถึงทุกวันนี้หลังจากนี้ยังไม่คิดที่จะฟ้องร้องใครกลับซึ่งต้องขอให้ผ่านพ้นวิกฤตเรื่องของตัวเองก่อน